ในการประชุมหารือระหว่างจังหวัดเพชรบุรีกับเทศบาลเมืองชะอำมีหน่วยงานอื่นๆที่เข้าร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดและก็สาธารณสุขจังหวัดค่ะเพื่อที่จะไปประเมินความพร้อมของพื้นที่ในการจะต้อนรับนักท่องเที่ยววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ เนื้อหาหลักๆที่มีการพูดคุยกันวันนี้ค่ะก็คือประเภทของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาซึ่งก็มีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะคะแล้วก็จะเป็นการรายงานด้วยว่าประเทศต้นทางในแต่ละรูปแบบมาจากที่ใดได้บ้าง นอกจากนี้ค่ะยังมีการพูดถึงเรื่องของสถานประกอบการในชะอำนะคะว่าได้รับชาพลัสกันไปแล้วเท่าไหร่ถ้าเป็นกลุ่มของร้านอาหารตอนนี้ได้รับเยอะนะคะขออภัยค่ะถ้าเป็นโรงแรมค่ะได้รับกันอยู่สามสิบแห่งร้านอาหารหนึ่งแห่งสนามกอล์ฟหนึ่งแห่งค่ะนอกจากนี้นะคะสถานประกอบการที่ได้รับชาพลัสค่ะมีการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะโดยจะมีมาตรการที่ให้ผู้ให้บริการเนี่ยตรวจ เอ ที เค อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการสร้างความปลอดภัยด้านต่างๆค่ะขณะที่การฉีดวัคซีนในพื้นที่นะคะตอนนี้เข็มแรกและเข็มสองเกินร้อยละเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ความพร้อมจะเอาสถานที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับทั้งสถานที่ทั้งหมดได้รับการตรวจรับรองจากทีมงานของสาธารณสุขและกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาแล้วว่าที่ให้บริการโรงแรมร้านอาหารเนี่ยผ่านมาตรฐานแน่นอนครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาชาชาพลัสนะครับอันที่สองพนักงานที่ให้บริการทุกคนเนี่ยนะครับฉีดวัคซีน พูดง่ายเกือบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทั้งทั้งสองเข็มนะครับทุกทุกแห่งแล้วก็มีมาตรฐานติดเป็นป้ายของเทศบาลไว้เลยเพราะฉะนั้นความพร้อมเรื่องนี้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจนักท่องเที่ยวได้ครับ
ในเรื่องของการเปิดเมืองค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณหาดชะอำมีความเห็นหลากหลายนะคะมีทั้งมองว่าจะได้รับประโยชน์แล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่แบบว่าจะได้มีชาวต่างชาติเข้ามาบ้างแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องว่าการแบบ เสี่ยงต่อการติดโรคมันก็ยังน่ากังวลอยู่อะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติที่ร้านนี้ลูกค้าต่างชาติมีไหมคะ
มีน้อยค่ะมีแค่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืมแต่เรามองว่าการเปิดเมืองจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะช่วยในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบการท่องเที่ยวถ้าแบบมีคนมาพักโรงแรม เรื่องร้านอาหารเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดีขึ้นนะพี่
คงมาไม่ถึงบ้านบ้านเรามั้ง
อืม
ไปภูเก็ตกันแน่แหละนักต่างชาตินะทีแรกนะ
อ๋อ
นู่นแหละอีกสักสองเดือนถึงจะมาถึงบ้านเรา
อ๋อ
ที่จะอำนะ มันมีก็มีที่ภูเก็ตแหละ
เพราะว่าอะไรคะ
ก็ส่วนมากเขาลงภูเก็ตหมดนะ
อืม
ภูเก็ตชลบุรีบางแสนเนี่ย
คิดว่า อ๋อ
ฝรั่งจะไปนู่นกัน
ค่ะ สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะต้องบอกว่ามันไม่ได้คึกคักแต่ก็ไม่ได้เงียบเหงานะคะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวคนไทยมาที่นี่กันอย่างต่อเนื่องค่ะที่จอดรถเนี่ยเกือบจะเต็มแล้วนะคะแล้วก็ร้านค้าต่างๆเปิดให้บริการน้อยมากค่ะที่จะปิดบริการ ทีนี้นะคะถ้าหากว่าเราเทียบตลาดคนไทยในเพชรบุรีเนี่ยเมื่อ สี่ วันที่แล้วเนี่ยนะคะที่เป็นวันหยุดยาว คนมาเที่ยวชะอำเนี่ยนะคะสร้างรายได้มากถึง สองร้อย ล้านบาทเลยค่ะ รายได้หลักๆก็เป็นกลุ่มของโรงแรมที่พักรีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารนะคะ ส่วนกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มของครอบครัวนั่นเองนะคะ คุณภาวดีคุณจิราชาตาคะที่เพชรบุรีนี้นะคะ ถึงแม้จะมีพื้นที่ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะคะ แต่ภาพรวมของจังหวัดค่ะยังคงเน้นนักท่องเที่ยวคนไทยด้วยนะคะ ซึ่งทางหน่วยงานรัฐแล้วก็คนในพื้นที่อย่างคนที่ค้าขายนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้บรรยากาศคนไทยดีขึ้นแล้วนะคะ แต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือว่าการใช้จ่ายน้อยลงค่ะ คุณภาวดีคุณจิราชาตาคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ